หอยนางรมยักษ์มากมายเกลื่อนตาสุดนับ คณาหอยโบราณนั้นอายุ8 ล้านกว่าปีโบราณคดียืนยันสื่อประโคมกล่าวขานวิทยุทีวีคนทั่วทุกถิ่นมากันเป็นหมื่นนะเอ้ยชั่วเพียงข้ามคืนละมาชมหอยนี้บางคนนะหยิบไป ยังไม่รอรีหยิบเปลือกหอยนี้ไปโดยพลังการละพอตกกลางคืนต้องตื่นเต้นนะร้อนร้อนละเพราะมองเห็นละคนแต่งชุดขาวเต็มบ้านของเขามีเจ้าของอย่านำไปครอบครองกันนะพอตื่นขึ้นพลันต้องรีบเอามาคืนละเปลือกหอยนางรมนะเป็นของโบราณห้ามนำกลับไปบ้านทุกท่านอย่าฝืนหลายคนหยิบไปต้องรีบเอามาคืนผู้คนแตกตื่นนี้และของดีเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เหลือหลายผู้คนกราบไหว้แล้วจะสุขสดสี เป็นหอยโบราณละ8 ล้านกว่าปีต่างนำหอยนี้มากองไว้มากมาย หลวงพ่อทองกลึงดีใจไม่น้อย โอ้ย เอ้ยนางเอ้ย หลวงพ่อทองกลึงดีใจไม่น้อยแล้วนำเปลือกหอยมาสร้างเจดีย์ใหญ่เป็นมหาเจดีย์ป้องกันภัยสูงที่สุดใน โลกโลกาเจดีย์หนึ่งเดียวที่มหัศจรรย์สร้างให้ทุกท่านมากราบไหว้ดังว่า วางศิลาฤกษ์12 เมษายน 2555 คนมามากมายได้เปิดให้ท่านนะได้ร่วมทำบุญนะจารึกชื่อสกุลนะของท่านเอาไว้บนเปลือกหอยยักษ์ สลักลงไปก่อนที่จะได้สร้างเป็นองค์เจดีย์ขอกราบชวนเชิญสาธุชนทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายร่วมกันในครั้งนี้ที่วัดเจดีย์หอยเมืองปทุมธานี แล้วจะโชคดีและมีสุขทั่วกัน อายุวันนะสุขขังภาละขอพรจากพระ ไปถึงตัวท่านทุกโศกโรคภัยอย่าได้มาแผ่วพานขอให้สุขสำราญกันทุก คน
ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081-103-0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New